จะเดินไปเรื่อยๆอเห็นทะเลแหละเสียงนก,กน้ำตกกระตา ร้านอาหารเยอะมากโอเทลอ๋ออที่เราอจิษฐาน h i m e seat outside, sit outside night time. Mm, I think so w h a you t h i n ร mm hmm. ้านอาหารเยอะมากแถวนี้ h ซม Seafood for you, crab, Tiger prawn อ๋อ เห็นทะเลแล้ว ชนบีบ้านเมืองเขาะจะอยู่ติดทะเลเนียร์บีด uh, ทะเลแหวววิา

can go boat trip. Oh. I think you have to book long time before because they book up quick. Mm -hmm. you can walk that way and can walk down here. What do you think? Can we go with the beach? Oh. castle, Ah yeah. oh. ทะเลอ๋อมีปราสาทอยู่ด้านบนที่นี่ส่วนมากเขาจะมีปราสาทค่อนข้างเยอะแล้วคนแถวนี้เขาก็จะชอบชอบมาเดินเที่ยว <c oughs>

สายโอ้ยเลเชนบีฮัลโหลเชนบี i you here now, to that island. now we're not going. ทีเรามาถึงทะเลแล้วทะเลที่เชนบีเมืองเขาก็จะอยู่ติด,ตดชายชายทะเลสามารถลงมาเล่นน้ำทะเลได้นะคะแล้วก็จะมีปรา,าสาทอยู่ด้านบนด้านบนตรงนี้เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนดูปรา,าสาทที่เทนบีนะคะที่นี่ส่วนมากเขาจะมีปรา,าสาทค่อนข้างเยอะมาก อากาศอากาศดีค่ะร้อนอากาศดีร้อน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 ,อนคนเขาก็จะมาเล่นน้ำกันเต็มกันเยอะเลยคน <It S 1> มาเที่ยวเยอะ